อือหือนั่งกินคนเดียวไม่เรียกใครเลยนะพ่อนี่อะไรอ่ะ
<laughs> มันมีชามเดียวอ่ะ
ไม่มีชามเดียว
ของของหวานของหวาน
โอ้โห
มักสิของหวานนี่ ยายแหวง
อ้าวมักอยู่แล้ว
เออทำไมชอบของหวานเนาะ มันคืออะไรรู้ไหมพ่อ กล้วยเอ้ยมันสาเก
มัน
มันมันมันอันนี้มัน
วันนี้เขาอยากกินในนี่
อืม เออเดี๋ยวก่อน
ฮะ
วันนี้จะทำอะไรให้พ่อกิน
เขาเขาบอกว่าเขาอยากกินต้มยำขาหมู
ต้มยำขาหมู
ต้มยำขาหมู
พ่อเมื่อกี้ก็กินของหวานยังไม่จบเลยจะเอา
ใช่ป่ะ อ่าต้มยำขาหมู
ขาหมูอีกแล้วเหรอ
ก็เลยจัดการซื้อขาหมูมา
ของอ้วนๆทั้งนั้นเลยนะ
เออแต่ก็ดีนะเราก็มาอยู่นี่เราก็ไม่ค่อยได้กินนะคุณรัชนี
อ๋อคุณก็อยากด้วยเหรอ
ก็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 ได้กินก็ดีเหมือนกันก็เลยจัดการ ซื้อนี่ต้องขอบคุณคุณรัชนีอุตส่าห์ลงไปซื้อมาให้นะฮะ
มันคือ
ดู
ที่ไหนอ่ะ
ขาหมูนี้ อันนี้คือหูหมีเอ้ยหูหมูครับ ไม่ใช่หูไอหมีตัวนี้นะฮะ หูหมูฮะอันนี้เป็นเป็นของที่เขาชอบ
อ๋อ
ก็เลยซื้อซื้อมาเผื่อ
ไปไหน
มาตัดตะไคร้
อือหือ
ก็เลยต้อง อย่างอื่นมีหมดแล้วขาดตะไคร้อย่างเดียว
กอเดียวเท่านั้น
พอแล้ว จานเดียวก็พอแล้วนี่
เฮ้ย <laughs> แล้วถ้าจะทำอย่างอื่นอีกอะ
ใส่ให้มีประโยชน์เอาอย่างอื่นก็ค่อยมาตัดไม้ แค่นี้พอละ
เอาอีก
เอา
เอามาอีก
เดี๋ยวมาเฮ็ดหยัง
ขาหมูตั้งขาหนึ่งนะ
มาแกงปลาตอนเช้า
เออ
เดี๋ยวค่อยไปตัด
โอ้ พ่อจะแกงปลาตอนเช้าบอกให้ตัดไปให้อีกบอกไม่ยอมจะมาตัดใหม่อีก
เออเดี๋ยวค่อยตัดนะ
โอ้ย
โอ้ยปานอยู่ไก่เนาะคนไอ้แหวงนี่ก็ได้ มันก็บ่ได้อยู่ไก่ได้ล่ะ
พวกไก่กับที่หยังคนบ่มีหยังเนาะที่น้ำมัน
ฮะ
บัดผู้เฮ็ดกินมันบ่มีคนมาอยู่น้ำมันมันก็
อ๋อยัง
ท่านยางตัวนี้เป็ดอ่ะ
นี่ตรงนี้
มันวนได้อยู่หั่น
ขาทำไมเหี่ยวจัง
ค่ะไม่เป็นไรครับมันเหี่ยวเรื่องของมัน ยังไงมันก็มีกลิ่นที่หอมอยู่เหมือนเดิมนะครับข่า อันนี้ไม่ต้องตำนะฮะ ก็ทุบพ่อเหี่ยวๆก็ลงไปโหลดเด้อครับพี่น้อง
ทีนะ หั่น
ป๊อบนั่นแหละครับพี่น้อง สูตรของเขาเนาะ
นี่จะหมักเหรอ
อ๋อไม่ได้หมักหรอกครับเราก็ทำความสะอาดล้างหมูให้มัน
เอา ใส่เกลือทำไมอะคะ
เผื่อกลัวกันคาวครับไม่ให้มันคาว
เอาล้างน้ำเกลือ
เอ่อล้างน้ำเกลือสักหน่อย แช่น้ำเกลือสักเล็กน้อยนะฮะ เราก็เติมเกลือลงไปนิดหน่อย เพื่อให้หอมนะฮะ หอมเกลือ
แต่ยังไม่ใช่การปรุงรสใช่ไหม
ยังไม่ใช่หรอกครับ
อ่าเดี๋ยวน้ำจะเดือดแล้ว อ่าหมูพร้อมแล้ว
หมูพร้อมแต่หมอพร้อมไหม
หมอก็พร้อมแล้ว
หมอพร้อมหมูพร้อมนะฮะ ไอ้ขั้นจะเทลงไปเดี๋ยวน้ำกระดอนกระเด็นกระดอน อย่าว่าจังสันจังสีเถอะใส่ทีละ
ขามเปรี้ยวใส่แน่
มะขามเปียกใช่ไหมพ่อ
เออ
มีบ่ล่ะ
มีตัว
เออ
มีตัว
โอ้ยน้ำเดือดพุ่งๆเลย
เดือดละเราก็จะปรุงแล้วนะ
อุ้ยหอมหอมหอม
แต่ยังไม่ได้ปรุงเลยนี่ขนาดยังไม่ได้ปรุงยังหอมแล้วเลยคุณรัชนีคุณจะเวอร์ไปป่ะ
เออพ่อครัวหัวป่า
ฮะ คุณจะเวอร์ไปป่ะยังไม่ได้ปรุงยังหอมเลยเนี่ย
อันนี้อะไรจ๊ะ
อันนี้มะขามเปียกครับ
ต้องใส่น้ำร้อนเหรอ
ก็เพื่อให้มันง่ายน้ำมะขามเปียก เราจะเอาเฉพาะน้ำไง
อืมให้เปรี้ยวใช่ไหม
เออให้มัน ให้มันมีรสเปรี้ยวบ้างต้มยำไม่มีรสเปรี้ยวก็กระไรอยู่นะฮะ
เห็นเขาใส่ใบไอ้นั่นน่ะพี่กำภูใบ
ใบอะไรกันกัญชาเลยฮะ
ใบโมงไหม
กัญชายังไม่ได้ปลูกครับรอให้ปลูกได้หกต้นก่อนนะฮะ
ไม่ใช่ ใบโมงเปรี้ยวๆนะ
ป๊าดใบม่วงข่อยสิไปหาได้ล่ะ
ใบชะมวงอ่ะ
เจ้าคือบ่หามาปลูกให้ข่อยแหน่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาต้นชะมวงมาปลูกสักต้นนะ
ไม่ไง
ไว้ต้มขาหมูนะ
เออคือบ่หามาปลูกให้แหน่บัดนี้
อืมหอมเชียว
เดี๋ยว ใส่ช้อน
เอาไปเอาเอาเอาหน่วยมันลงน้ำบ่
ทัพพีใหญ่ จริงๆเอาลงเลยก็ได้นะฮะถ้าอยู่บ้านนอกบ้านนาเนี่ยเอาลงเลยก็ได้นะฮะ
ลงไปเลย มันน้ำมันเยอะขนาดนี้ไม่เปรี้ยวหรอก
เอาลงไปเลยนะอ่ารู้เรื่อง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 อ่ะ
จ้า
ลงไป ตอนนี้ก็ธรรมดาครับก็เติม น้ำปรุงน้ำปลาตามที่เราต้องการนะฮะ ถ้ามันจืดก็เติมทีหลังได้ อันนี้จักหน่อยเด้ออืม
โอ้ผงนัวสิ
จักหน่อยหนึ่งเออ ใส่หน่อยแสบหน่อยใส่หลายแทบหลายพี่น้อง อืม ก็ซ้ำนั่นแหละครับ
อืม
เวลาปรุงก็แล้วเวลาเสิร์ฟก็อาจจะหั่น หอมหั่นเอ่อเอ่อผักชีนะครับ ใส่ลงไปอุ้ยตายละมีมีผักชีมาป่ะของเรา
มีค่ะ
อ๋อ
สุกแล้วเหรอ
เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟฮะ พร้อมเสิร์ฟ ปั๊บ
โอ้ยขาหมู แค่เห็นก็อ้วนแล้ว
คนแก่นะ ไม่ต้องกินหลายขานะเอาขาเดียวพอ กินเป็นน้ำซุป เนี่ยแยกกันไม่ต้องตักไปหลายขานะฮะ ประมาณนี้ นะครับ
แล้วก็เอามาปรุงเพิ่มใช่ไหม
ถูกต้องฮะแล้วเราก็
อ่า
มะนาวเนี่ยเราบีบพอมีกลิ่นนะครับ อพอมีกลิ่น โรย เหมือนเรากินซุปอะครับ ประมาณนี้ โอเค เสิร์ฟตาแสวงฮะเพราะว่าเขาออเดอร์มาเมื่อออเดอร์มาก็ได้กินครับดูครับ
โอ้โห สุดยอดของลูกชาย
เออฮะ ไปไหนอ่ะ
อยู่ใต้ถุนบ้านโน่น
ห้วย
นอนเปลแล้วสบายใจ
อ๋อคือมาสบายแต่พญายแหวง ฮะ โอ้
เอาพี่เอาเอามาอย่าง
เอาที่ให้ชิมที่ให้ชิม
โอ้ยเล่นมาขึ้นพุ่งก็ได้
ชิมนั่นนั่นนั่นตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาพี่ตุ๊กไปไหนอ่ะ
อ้าวแกไปแล้วเหรอ
จะไปดูนา นี่เดลิเวอรี่ค่ะพ่อ
ฮะ
ขาหมูเดลิเวอรี่
อ่า จะให้ซิมมันร้อนอยู่เด้ทำไงอ่ะ
ถือไว้ถือไว้
มันร้อนมันร้อน
นู่นว่างมันว่าง
ฮะ
อ่ะอ่ะเอาไว้วางนู้นวางนู้น
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นะมามาซิมตรงนี้ใกล้ๆ
วางนู้นถ่ายนี่นะนี่นี่
อ่ะ
เอาวางเลยโอ้โห
ปั๊บ
เป็นมุมที่ไม่เคยเห็นนะเนี่ยมุมเนี้ย
เอามันมันเปื่อยเดี๋ยวที
มันยังบ่ค่อยเปื่อยเท่าใดดอกก็ แบบเสิร์ฟฮ้อนเสิร์ฟฮ้อน เอาแซบก่อนเอาแซบก่อน อ่า เป็นยังไงล่ะ
อืม ขาดอย่างนอกบัดนี้คือหน้าตาจังสันเนาะ
ฮะ
<laughs>
มันจืดมันจืดแน่
สองซ้อน
ฮะ
จืด
เจืดจังได
อ๋อจืดมันจางนะ
เจืดจางจังไดเดี๋ยวนี้ กินเข้มได้นี่
โอ้มันจืดแล้วเนี่ยมันจืด
ฮะ เอาล่ะกินจืดๆจังสิละสุขภาพที่ได้ดี
เอฟ พ่อไปปรุงเองดีกว่า
กินแบบเป็นน้ำซุปไง
เออเอาอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้
เออกินแบบเป็นน้ำซุป
เอาเอาใส่มะขามเปียกยังอ่ะ
พ่อเป็นคนติดเค็ม
ใส่แล้วใส่แล้ว
ไม่เปรี้ยวเหรอพ่อ
โอ้ยสิไปเปรี้ยวจังไดคนบ่กินเปรี้ยวมันสิกินบ่ได้ตัว
แต่มันต้องเปรี้ยวนะพี่กำภูนะ
เออ มันเปรี้ยวแล้วเปรี้ยวแล้ว
เหรอมันต้องเปรี้ยวเค็มนะ
เออ เออจะไปเปรี้ยวปี๊ดไม่ได้กินยาก
เปรี้ยวเค็มเผ็ด
อืม
เอาใส่มะขามเปียกอีกหนึ่งลูก
อ่ะ
น่ะ
เติมเปรี้ยวและเติมเค็ม
ไม่เอาพอแล้วพอแล้วอยากใจนะบีบมะนาวเอง ไม่เอาเอารสนี้รสนี้เป็นรสมาตรฐานผมจริงๆคุณรัชนีไปกินอร่อย
อ่ะอ่ะโอเคโอเค
พ่อใหญ่แหวงเอาเพิ่นเป็นมาตรฐานบ่ได้
โอ้ยอันนี้เชลได้นี่เชล
เว้ย เว้ยเช่าอีหยังน้ำมันดิ
ชวนชิม <laughs>
โอ้ยวันนี้มาทานข้าวบ่ายนะครับแสบหลายแสบคัก แต่ว่าเดี๋ยว ฝากสื่อไปถึง เอฟ ซี นะฮะที่อุดหนุนปลานะครับ ปลาสัมมปิแดดเดียวนะฮะ เวลาเอาไปทอดเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าปลานี้มันแห้งแล้วนะครับเป็นปลาตัวบางๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นฝากทอดใช้ไฟอ่อน นะใช้ไฟอ่อนนะครับแล้วก็ เอาลงไปไม่นานนะฮะเพราะจริงๆปลามันสุกโดยธรรมชาติแล้วล่ะ เอาลงไปพอเหลืองก็ขึ้นเลย
อันนี้ถือว่าดำใช่ไหม
อันนี้มันมันมันจะเกือบจะไหม้แล้วนะ
เดี๋ยวจะขมไหม
เอออันนี้สงสัยพ่อใหญ่แหวงเพิ่นลืมข้าวครับ
อืม อืม
ผู้เฒ่าทอดครับ
ต้องทอดไฟอ่อน
ไฟอ่อนๆครับพ่อเหลืองๆอย่าอย่าให้มันถึงขั้นเข้มเป็นน้ำตาล
คือมันสุกแน่นอนนะ
อันนี้มันสิใหม่แล้วมันสิขม
โอ้
เออมันสิขม
ค่ะ
มันจะขมมันจะไม่อร่อย
เดี๋ยวจะเนาะ
เนาะ
เออเออเอออ่ะ
ฝากฝากฝากนิดนึงครับว่า ทอดถ้าไฟร้อนเนี่ยแป๊บเดียวเลยนะลงไปแป๊บเดียว
ไฟอ่อน ชูแล้วก็ขึ้นเลย
อ่าฮะแต่ถ้าไฟอ่อนก็นิดนึงแล้วดูสี
เอาให้เหลืองอย่าให้ดำนะฮะ
พอเหลืองเหลืองแล้วก็ขึ้นเลย
โอเค
อย่าให้เข้มแบบนี้นะครับอ่าแล้วจะอร่อยแล้วเอาไปกินกับเนี่ยฮะ
ราบ
แจ่วบองแม่ทองนาคเอ้ย นี่ ซ้ำนี่ก็แซ่บแล้วพี่น้อง